สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดมหาธาตุค่ะ ของเมืองสุโขทัยเมืองเก่านะคะ นี่ค่ะ เมืองเก่า เสาแต่ละต้นใหญ่มาก เสาแต่ละต้นใหญ่มาก แดดออกละ นี่ค่ะ อันนี้ก็องค์นี้ใหญ่ใหญ่มากค่ะ องค์พระธาตุ ต้นโพ อายุน่าจะหลายร้อยปีแล้ว ดูเสาค่ะพี่ นี่อันนี้เสาใหญ่ เสาของเมืองเก่าค่ะ เป็นสภาพเป็นหิน ลักษณะหิน ค่ะ นี่ ใหญ่จริงๆ รอบๆเสา อีกอันนึงปางประธานพร อันนี้ปางอะไรเนาะ แป๊บเดียวก็ลืมละ ขอบุญกุศลหนุนนำ ให้ลูกมีแต่ความโชคดี อยู่เย็นเป็นสุข เมืองโบราณค่ะ เต็มไปด้วยมนต์ขลัง เต็มไปด้วย ความ มาดูร่องรอยความยิ่งใหญ่สมัยโบราณค่ะ ว่าแต่ก่อน เคยเจริญรุ่งเรืองและยิ่งใหญ่นะคะ ของ พ่อขุนรามคำแหงค่ะ ผู้ประดิษฐ์ตัวอักษรหลักศิลาจารึก คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ